อำเภอแม่ฟ้าหลวงได้ขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริ สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตำบลเทอดไทยมีหมู่บ้านทั้งหมด 19 หมู่บ้าน ซึ่งได้เริ่มดำเนินการไปแล้วบางส่วน อาทิเช่น บ้านปูนะหมู่ที่ 4 โดยวันนี้จะพาไปชมการดำเนินงานในหมู่บ้านกันนะคะ หมู่บ้านปูนะมีการปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผล ในกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เช่น กล้วย มะม่วง ลิ้นจี่ ขนุน ไผ่ และผักสวนครัว เช่น มะเขือ พริก ข้าวโพด คะน้าเม็กซิกัน ต้นหอม และอื่นๆ อีกมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนเป็นการดำเนินการโดยน้อมนำแนวพระราชดำริ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนในชุมชน และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ